ห้องรับแขกในวันนี้นะคะ เราก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆ มานำเสนอนะคะ ซึ่งก็เป็นอาหารเสริมช่วยในการลดน้ำหนักแล้วก็ดีท็อกซ์ด้วยนะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยแพทก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญนะคะ แล้วก็เป็นผู้ใช้จริงกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะลามูแคร์แต่ว่าจะดีไม่ดียังไงจะเห็นผลยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับคุณออยกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 โอ้โหคุณออยแบบผอมเพรียวมากอ่ะคือไม่น่าเชื่อว่าครั้งหนึ่งเคยต้องใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ขอบคุณมากค่ะ คือต้องบอกว่าเป็นคนหนึ่งที่ต้องบอกว่าโอ้โหอ้วนฉุมากจนน้ำหนักเนี่ยขึ้นไปประมาณเกือบเลข8อะค่ะ
ฮะ
คือจริงๆหลายๆคนตกใจมากนะคะอย่างที่ดูในภาพเนี่ยคือลดลงมาบ้างแล้วนะคะพยายามที่จะลดแต่ก็ยังลดได้ยากมากซึ่งมันทรมานมากค่ะช่วงนั้นเนี่ยเราเป็นคนหนึ่งที่ชอบทานอาหารกินจุกกินจิกแล้วก็บางทีเนี่ยเวลาที่เรากินข้าวเนี่ยเรากินข้าวเช้าข้าวกลางวันข้าวเย็นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะต่อด้วยขนมหวานของหวานต่างๆแบบนี้ต่อตลอดเลย
อ่า ค่ะ อืม อ่า ค่ะ อ่า กินจนนอนเลยว่างั้นค่ะ
ถูกต้องใช่ค่ะตอนกลางคืนเนี่ยค่อนข้างหนักมากเพราะว่าบางทีเราเหนื่อยมากค่ะจากการทำงานเราใช้สมองเราใช้ร่างกายเรากลับมาเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยนะคะก็คงจะต้องแบบกินเยอะอะยิ่งแบบอยู่กับครอบครัวเจอคุณสามีเจอคุณลูกแบบเนี้ยก็ต้องแบบกินหนักเป็นกว่าเดิมเป็นพิเศษเหมือนเป็นโอกาสการเจอกันในช่วงเย็นอย่างเงี้ยค่ะพอเรากินบ่อยๆแบบนี้แล้วด้วยความที่เราติดชากาแฟด้วยซึ่งมันจะมีน้ำตาลมีเรื่องของไขมันเนาะ
อืม อา ค่ะ อืม อืม ค่ะ ไขมันเทียมมีน้ำตาลเที่ยมอะไรต่างๆอาๆค่ะ
ใช เยอะมากค่ะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเราก็ติดแบบเนี้ยวันละ 3-4 แก้ว
โอ้โฮ
พี่ลองคิดดูแล้วกันว่าการที่เรากินแบบนี้ด้วย
ค่ะ
ติดกาแฟแบบนี้ด้วยเชื่อไหมว่าน้ำหนักเราค่อยๆขึ้นไปจนแบบถึงอย่างที่บอกคือ80โลมันมีโอกาสอยู่แล้วล่ะจากวันเป็นเดือนเป็นปีมันสะสมไปเรื่อยๆค่ะ
อา อืม ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดใครที่คุณผู้ชมกำลังดูรายการอยู่ตอนนี้และหากคุณกำลังกินแบบนี้ไปด้วยนะบอกเลยนะว่าวิธีนี้ยังไงคุณก็ไม่มีทางลดน้ำหนัก
อืม อืม
ซึ่งแน่นอนว่าน้ำหนักคุณก็ไม่ลดด้วยนะคะซึ่งต้องบอกว่าคือวันนี้ออยเองต้องบอกว่าหันมาจนตอนหลังเรารู้สึกว่าเริ่มมีปัญหาสุขภาพเข้ามาค่ะปัญหาแรกเลยคนที่อ้วนมาก
ค่ะ ค่ะ
ขับถ่ายไม่ออกด้วย
อืม
คือเรื่องของกลิ่นตัว
อ
กลิ่นตัวพี่คือจนเราเนี่ยรู้สึกอาย
ื ม ค่ะ
อะค่ะแล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็เป็นนะออยเคยไปพูดกับเพื่อนเคยไปถามเพื่อนหลายคนก็บอกว่าเออใช่คือแบบคือพออ้วนมากๆอะค่ะไขมันมันสะสมเยอะๆแล้วตัวมันร้อนพอมันร้อนปุ๊บเนี่ยบางทีเราขับถ่ายไม่ออกเนี่ยคือกลิ่นตัวมันจามมา
อืม ค่ะ อา อืม
ปัญหาข้อที่ 2คือพอเราขับถ่ายไม่ออกเนี่ยคือ1เราก็รู้สึกว่าแบบเหมือนร่างกายเพลียเหนื่อยง่ายเรารู้สึกว่าแบบ
อา ไม่สดชื่นด้วยเนาะค่ะ
มันไม่สดชื่นใช่แล้วมันไม่ดีด้วยนะคะ
ค่ะ
คือมาทำให้เหมือนของเสียมันก็หมักหมมในตัว
อืม
เราก็พยายามหาวิธีทางแก้มาโดยตลอดอะไรเงี้ยซึ่งเราก็เลยรู้สึกว่าวันหนึ่งเราตื่นเช้าขึ้นมาเสื้อผ้าจากที่เราเคยซื้อมาใส่ไซส์ S
อืม
ไซส์ M
ค่ะ
มันใส่ไม่ได้แล้วพี่ เราก็เลยต้องแบบเฮ้ยทำยังไงดีคือเราพยายามยัดแล้วว่าพี่ขยายไซส์จนไปถึงไซส์
อา
L
อา
จนจะขยับไปไซส์ XL อยู่แล้ว เราก็รู้สึกว่าถ้าเราขยายอีกอะไม่ได้แล้วนะ คือมันเสียภาพลักษณ์ของตัวเราแล้วเราทำงานนะคะ
ค่ะ อืม
ด้านของที่ต้องเจอกับผู้คนด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าต้องหันมาเปลี่ยนตัวเองก็เลยมาออกกำลังกายค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นจุดเริ่มต้นของการออกกำลังกายมุ่งมั่นมาก ไปออกกำลังกายเลยทุกวันตอนเย็น คือออกได้ประมาณ 2 วันค่ะเลิก สุดท้ายเพราะว่าเรากลับมาเราก็กินเหมือนเดิมอ่ะ
เราเหนื่อยแล้วเรากินมากกว่าเดิมด้วยบางทีค่ะ
ใช่ถูกต้อง พอเรากินเยอะๆอะพี่เรารู้สึกว่าแบบตอนนี้เราออกไปเพื่ออะไรอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายมันก็แน่นอนแหละคนที่ทำงานเนาะหนึ่งเลยชอบพูดว่าไม่มีเวลา
เออ อาใช่
ออกกำลังกายก็เหนื่อย
อืม
บางทีก็แบบโอ๊ยไม่เดี๋ยวมันกลับมาก็เหนื่อยแล้วไม่ไหวละ
ไว้ออกพรุ่งนี้แล้วกันอา
อ่ะพรุ่งนี้ใช่ผัดวันประกันพรุ่งซึ่งออยเองเนี่ยก็คิดอย่างนั้น
ค่ะ
จนวันหนึ่งก็เลยแบบโอ๊ย มาอดอาหารแล้วกัน
อืม
จากที่เราเคยกินเยอะอ่ะลดน้อยลงลดน้อยลงยิ่งอด
ค่ะ
แต่ใจอยากกินเวลาเคยไหมคะพี่ เวลาไปเดินไปเดินเนี่ยอุ๊ยอันนี้แบบเป็นของชอบเลย
อาๆๆ
อยากกินมากเลย อยากซื้อมาก เอาน่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลด คือใจอยากลดแต่ปากอยากกินสุดท้ายปากชนะใจ
อา
กินก่อนแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลดคุณผู้ชมเป็นแบบนั้นหรือเปล่าคะ
เป็นค่ะ <laughs> ใช่
ซึ่งเชื่อเลยว่าหลายคนเป็นแบบนั้น แล้วเชื่อไหมว่าคือก็ทำแบบนี้เหมือนแบบพอจะอดได้อดวันหนึ่งไม่อดวันหนึ่งสุดท้ายพอมันตะบะแตกขึ้นมาเนี่ยเรากินหนักกว่าเดิมด้วย
อา
สุดท้ายเราก็กลับมาแบบโยโย่เลยคราวนี้เราก็เลยแบืบโอ้โหเครียดหนักเลยค่ะจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยอย่างในรูปที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือต้องบอกว่าอย่างภาพสีดำเนี่ยกางเกงที่เห็นเนี่ยนะคะคือต้องบอกว่าคือใช้ไม้บรรทัด1ฟุตเนี่ยวัดหน้าขาเนี่ยคือแต่ก่อนเนี่ยคือนั่งไปเนี่ยมันเพลออกมาแบบเนี้ยแล้วเรารู้สึกว่าต้นขาใหญ่มากพี่จนเรารู้สึกว่าอุ้ยไม่ไหวแล้วอายมากค่ะแล้วเราใส่กางเกงขาสั้นไม่ได้เลย
อ ม ค่ะ อา อืม
คือมันเหมือนคนแบบเป็นแหนมสั้นนะพี่แล้วตัวเราเตี้ยแค่160
ค่ะ
เราก็ยิ่งแบบตัวตันมาก
คือรู้ตัวอีกทีหนึ่งเนี่ยเราก้าวมาถึง80โลแล้ว
ใช่ถูกต้อง
แล้วระหว่างนั้นเราเคยรู้สึกแบบเฮ้ยเราต้องกินยาลดความอ้วนคือใช้อะไร
เคย เหมือนกันหนูเคยไปซื้อนะคะตามท้องตลาดที่มันเป็นเม็ดเดียวสูตรเดียวแบบว่าแผงละ 100 200อย่างเงี้ยพี่ไปซื้อมากินแต่เชื่อไหมว่ากินไปช่วงแรกเหมือนน้ำหนักมันจะเริ่มลดเร็ว
อืม อา อืม
แต่การลดเร็วแบบนั้นคุณผู้ชมคะมันทำให้ร่างกายคุณผิดปกติทันทีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมึนหัว
อา
หงุดหงิดง่าย
ค่ะ
อารมณ์แปรปรวนและที่สำคัญบางทีมันมีอาการคลื่นไส้อาเจียน
อื
แล้วมันก็ทำให้น้ำหนักคนเนี่ยที่มันลดไปเนี่ยมันเหมือนกันการขับน้ำแต่ไขมันมันไม่ได้ขับออกมาเลยสุดท้ายแล้วการขับน้ำทำให้คุณโทรมและคุณจะร่างกายป่วยไม่สบาย
ม ค่ะ อืม ค่ะคืออันนี้เนี่ยเราก็ต้องขอเตือนเลยนะคะว่าเรื่องของยาลดน้ำหนักที่ไปซื้อทานเองแบบนี้เนี่ยอุ๊ยอันตรายมากๆคือบางทีเนี่ยมันถึงชีวิตได้เลยเพราะฉะนั้นนะคะถ้าจะลดน้ำหนักเนี่ยควรจะใช้วิธีที่ถูกต้องหรือว่าต้องให้อยู่ในความดูแลของแพทย์อันนี้จะดีที่สุดนะคะอา
นั่นแหละค่ะ ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ จนตอนหลังเนี่ยมาถึงจุดเปลี่ยนค่ะจนวันหนึ่งเนี่ยออยก็เลยแบบมาถึงวันที่บอกว่าอดอาหารแล้วก็คือโดยการอยากกินใช่ไหมกินเลย
อืม อืม
กินทุกอย่างค่ะที่เราอยากกิน
ค่ะ
กินแต่ไม่กลืน
อ่ะ
กินเข้าไปค่ะกิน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 แต่ไม่กลืนแล้วก็คายออกทำแบบนี้เรื่อยๆน้ำหนักเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนแบบ
อ๋อ
4-5 วันมันลดไป1กิโลเราก็เริ่มแบบมีความหวังค่ะก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเป็นวันเป็นเดือนคุณผู้ชมเชื่อไหมจนวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าปวดท้องมาก
อ่ะ ค่ะ อืม
ไปทำงานไม่ได้เลยคือแบบปวดท้องมากแสบมากเลยปรากฏว่าไปหาคุณหมอไปเจอคุณหมอท่านนี้ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการแล้วก็การลดน้ำหนักเนี่ยนะคะอย่างในรูปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยต้องบอกว่าคุณหมอท่านนี้เก่งมากค่ะซึ่งออยเองเนี่ยไปเจอคุณหมอบอกว่าเนื่องจากว่าการที่เรากินเข้าไป
ค่ะ อืม
แล้วเราคายออกเนี่ยมันเหมือนแบบเป็นการเรียกน้ำย่อย
อ๋อแต่เราไม่ได้กลืนมันเข้าไปเลย
เมื่อน้ำย่อย ถูกต้องมันก็ไม่ไปผ่านการย่อยไงคะมันไปย่อยกับกระเพาะอาหารของเรา
ค่ะค่ะ อ๋อแต่คือเราไม่ได้
ดังนั้นกระเพาะเราก็พัง
เหมือนใช้วิธีที่กินแล้วก็แบบอาเจียนออกมาอันนั้นไม่ใช่
อ่ะไม่ใช่คือกินแล้วก็คายออก
อ๋อ ไม่กลืนเลยด้วยอุ๊ยตาย
ไม่เกินมันก็เป็นการเรียกน้ำย่อยไงคะพอน้ำย่อยมันไปกัดกระเพาะมากๆเนี่ยกระเพาะเราพังนะคะพอมันพังเสร็จตอนนั้นเนี่ยคือนี่แหละเกิดอาการปวดท้องแบบนี้นะคะจนตอนนั้นเนี่ยก็คือต้องแบบมานั่งหยอดน้ำข้าวต้มกันเลยทีเดียวจนตอนหลังคุณบอกว่าถ้าอยากจะลดน้ำหนักจริงๆคือคุณหมอเขาแนะนำค่ะตัวนี้กับผลิตภัณฑ์ลามูแคร์
อาๆค่ะ อืม อืม อา ค่ะ อืม
ที่คุณหมอเนี่ยเขาบอกว่าคิดค้นขึ้นมาเองนะคะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการและการลดน้ำหนักโดยตรงคุณหมอท่านนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าตัวนี้เป็นสูตรที่ขายมากว่า7ปีแล้ว
ค่ะ อืม
และเป็นสูตรที่ไว้วางใจได้ไม่ว่าจะเป็นคนที่น้ำหนักนะคะอายุตั้งแต่ 30 40 50 หรือแม้แต่อายุตั้งแต่ 10 กว่าก็ทานได้นะคะเพราะว่าตัวนี้เป็นสมุนไพรออร์แกนิก
อืม อืม
100% ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นสมุนไพร2สูตรที่คิดค้นขึ้นมาตัวสูตรแรกก็คือทานตัวสีเขียวค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ตัวสีเขียวเนี่ยเป็นสารสกัดจากตัวส้มแขกสกัดเย็นสารสกัดตัวนี้เนี่ยนะคะจะช่วยที่จะเข้าไปในเรื่องของการตีสลายไขมัน
ค่ะ อ
เช่นไม่ว่าจะเป็นต้นืแขนหน้าท้องต้นขาใครใหญ่ๆบึบบับแบบนี้โดยเฉพาะหน้าท้องของผู้หญิงหลายคนลดไม่ลงค่ะ
ม อา ใช่ๆ
แล้วบางคนทำงานออฟฟิศด้วยหรือเป็นคุณแม่บ้านด้วยกินแล้วคุณนั่งใช่ไหมนั่นแหละหน้าท้องของคุณมันยื่นออกมาแล้วมันลดยากที่สุดนี่แหละค่ะมันจะเข้าไปในการตีสลายไขมันเหล่านี้ขับออกมา
อืม อืม อ
พร้อมกับการขับืถ่ายนะคะซึ่งทานได้เลยในตอนเช้าวันละ
ม ค่ะ
1-2 เม็ดแล้วแต่น้ำหนักบางคนบอกว่าฉันอ้วนไม่มากฉันก็ทานวันละ1เม็ดก็ได้แต่ถ้าฉันอ้วนเยอะมากคุณทานไปเถอะ2เม็ดมันไม่เป็นอันตรายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ถ่ายกระปิดกระปอยเพราะเองลองมาแล้วด้วย
อาแต่มันไม่ใช่เป็นลักษณะเหมือนยาถ่ายใช่ไหมอ๋อ
นะคะ ไม่ใช่ค่ะตัวนี้มันเป็นส้มแขกสกัดเย็นต่างจากการสกัดร้อนนะคะซึ่งสกัดร้อนตัวนั้นมันจะทำให้รู้สึกว่าแบบเหมือนเป็นยาถ่ายไปเลยแต่การสกัดเย็นเป็นการดึงสารอาหารที่ดีที่สุดแล้วมันจะช่วยในเรื่องของการตีสลายไขมัน
อือฮึ อืมๆ ค่ะ อ๋อ
ซึ่งเรามีการวิจัยแล้วก็ค้นพบมาแล้วด้วยนะคะตัวนี้ต้องบอกว่าออยทานครั้งแรกรู้สึกได้จริงๆว่าอย่างหน้าท้องเนี่ยแต่ก่อนที่เคยยื่นแล้วเหมือนมีเดี๋ยวคนทักว่าท้องหรือเปล่าเพราะเราอ้วนขนาดนั้น
ค่ะ อืม อา
จนเชื่อไหมว่าหน้าท้องเป็นส่วนแรกที่เราสังเกตเห็นว่ามันยุบลงไปจริงๆ
ๆค่ะ
ตัวส่วนที่2ค่ะก็คือตัวนี้เราจะทานตอนเย็นนึกถึงพระอาทิตย์ตกดินจะเป็นสีส้มๆเนาะตัวนี้นะคะก็คือจะมีไคโตซานมีถั่วขาวคุณผู้ชมและมีกระบองเพชรด้วย
อืม อ๋อค่ะ อืม
ซึ่งตัวนี้ทานแล้วดีมากค่ะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเข้าไปดักจับไขมันที่เราทานตอนเย็นคือเวลาเรากินอาหารตอนเช้าตอนกลางวันใช่ไหมคะมันจะไปดักจับพวกไขมันของเก่าหรือว่าของที่เราทานเข้าไปของใหม่ด้วย
อืม ค่ะ ที่เรากินมาทั้งวัน อืม
คือตัวนี้ดักจับแล้วก็ขับออกมาเพื่อทำให้อะไรเพื่อทำให้มันไม่เกิดการดูดซึม เข้าไปสู่ร่างกายแล้วก็กลายเป็นไขมันต่อนะคะตัวนี้พอมาดักจับและขับออกมาแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยคือจากการสังเกตนะคะปกติเวลาที่เราขับถ่ายเนี่ยเราจะต้องมาหันสังเกตในเรื่องของอุจจาระของตัวเองด้วยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนมีเมือกไขมันออกมาด้วยนะคะกับระบบขับถ่ายของเราซึ่งตัวนี้ไม่อันตรายไปถามคุณหมอคุณหมอบอกว่ายิ่งดีซะอีกบางคนบอกว่ากลายเป็นแบบขับไขมันออกมาเป็นสีดำซึ่งตัวนี้มันเป็นของเก่าที่มันสะสมอยู่ในท่อลำไส้ของเรา
อืมค่ะ อืม ค่ะ อะฮะ
ยิ่งมันขับออกมามากเท่าไหร่ทำให้ลำไส้ของเราสะอาดซึ่งตัวนี้มันจะช่วยของการดีท็อกได้ด้วยนะคะ
อืมค่ะ
ยิ่งเราขับถ่ายเป็นปกติทานน้ำเยอะๆนะคะต้องบอกนิดนึงยิ่งคุณทานน้ำเยอะๆมันเหมือนเป็นการช่วยชะล้างนะคะของเสียออกมาจากร่างกายได้ดีขึ้นซึ่งตัวนี้มันเป็นสมุนไพรเช่นกันนะคะไม่มีตัวยาเป็นส่วนผสมดังนั้นตัวนี้คือมั่นใจได้มีอย.การันตีนะคะองค์การอาหารและยาเนี่ยเขารับประกันอยู่แล้วและขายมากว่า7
อืม
ปีถ้าไม่ดีจริงนะคะไม่ออกรายการอย่างแน่นอน
อืม
แล้ววันนี้นะคะเรากล้าการันตีด้วยว่าถ้าเกิดใครที่ทานไปแล้วไม่เห็นผลไม่ลดน้ำหนักเรายินดีคืนเงินให้ด้วย
โอ้โฮคือมั่นใจขนาดนั้นเลย
มั่นใจเลยค่ะ
แล้วก็ทานเนี่ยไม่มีผลข้างเคียงอะไรเหมือนพวกยาลดน้ำหนักอะไรพวกนี้
ไม่มีค่ะ ไม่เหมือนกันเลยจริงๆเพราะว่าตัวนี้มันเป็นสมุนไพรธรรมชาติ
เออ
100% หลายคนถามว่าแล้วทำไมต้องทาน2สูตร
อืม เออคือต้องทานคู่กัน
ทำไมต้องทานคู่กันเพราะที่เราซื้อตามท้องตลาดมันเป็นเม็ดเดียวสูตรเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตัวนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณทานเม็ดเดียวสูตรเดียวเนี่ยคือแน่นอนละหลายคนกว่าจะลดน้ำหนักเอาไปถามมาคือลดยากและสุดท้ายคือกว่าจะลดเนี่ยก็ใช้เวลานานด้วยและหลายๆคนคือไม่มีใครทนทานนานขนาดนั้นสุดท้ายทานไม่ถึง3สัปดาห์ถ้าไม่เห็นผลปุ๊บเขาก็ทิ้งเลยถูกไหมคะแต่เนี่ยอันเนี้ยต้องบอกว่าคือตั้งแต่สัปดาห์แรก
อืม อืม หยุด ค่ะ
คุณรู้สึกได้เลยจริงๆว่าถ้าเกิดคุณทานเป็นประจำนะคุณทานเช้าตัวสีเขียวคุณทานส้มตัวสีส้มตอนเย็นนะคะวันละ 1-2 เม็ดแต่ช่วงแรกๆแนะนำว่าทานไปเลยอย่างละ2คุณจะรู้สึกได้เลยว่าน้ำหนักตัวคุณเบาขึ้น
อืม
หน้าท้องที่คุณเคยมีมันค่อยๆยุบลงยุบลงยุบลงค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่คุณจะรู้สึกได้จริงๆตั้งแต่อาทิตย์แรกน้ำหนักคุณลองไปชั่งกิโลได้นะคะตัวนี้
ค่ะ อืม
ลามูแคร์เรากล้าการันตีแบบนี้นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยนะคะหลังจากที่ออยทานไปเนี่ยเชื่อไหมว่าผลลัพธ์อย่างในรูปคุณผู้ชม before after ผ่านไปประมาณเดือนครึ่งซึ่งอย่างที่บอกคือเปลี่ยนไปจริงๆค่อยๆเปลี่ยนไปนะคุณผู้ชมแล้วเชื่อไหมว่าจนมาถึงวันนี้คือขาออยเล็กลงไปเยอะมากซึ่งจากขาคนที่เคยใหญ่นะคะหน้าท้องที่เคยยื่นแขนเนี่ยที่ไม่เคยใส่แขนกุดได้เลยเชื่อไหมว่าเปลี่ยนทุกอย่างค่ะเสื้อผ้ากางเกงอย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะว่าตัวเล็กลงไปเลยคือมันมีความสุขมากจริงๆนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ทำให้เรารู้สึกมีความมั่นใจ
มั่นใจค่ะ
เรารู้สึกสามารถใส่เสื้อผ้าอะไรก็ได้ที่เขาขายอยู่ในตามแบบว่าในห้างสรรพสินค้าที่แบบไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กฉันใส่ได้
อืม
ฉันมีความสุขมากขึ้นกับการส่องกระจกด้วยนะคะฉันมีความสุขกับการที่ฉันสามารถที่จะกินได้มากขึ้นโดยที่ไม่ต้องระมัดระวังเหมือนแต่ก่อนละนะคะนี่แหละคือความสุขที่คุณผู้ชมสามารถเป็นได้เหมือนออยเลยนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วเชื่อไหมว่าผลิตภัณฑ์นี้ออยเองเนี่ยนะคะก็ได้ไปแนะนำให้กับน้าซึ่งน้าเนี่ยคืออายุประมาณเกือบ50ค่ะพี่
ค่ะ อื ม
ด้วยความที่เป็นคุณแม่ลูกสามเนาะ
ค่ะ
แน่นอนละพอคุณแม่ลูกสามปุ๊บอายุมากขึ้น
อืม
น้ำหนักคลอดลูกไปแต่ละคน
ก็เพิ่มพอกพูนมาเรื่อยๆอาๆค่ะ
น้ำหนักเพิ่มค่ะ พอกพูนมาเรื่อยๆทีละ10กิโล10กิโล 10กิโลที่อยู่กับคุณแม่ถูกไหมคะ
ค่ะ
แล้วคุณแม่เนี่ยจะลดยากที่สุดมีลูก3คนคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าใส่เสื้อผ้าไซส์
ใช่
Export คือ XL อะค่ะที่แบบของเมืองนอก
<chuckles>
คือใส่ของไซส์ไทยไม่ไหวถูกต้องค่ะต้องใส่ของเมืองนอกแล้วเชื่อไหมว่าน้าพยายามแล้วที่จะลดน้ำหนักโดยการไปหาลู่วิ่งมาวิ่งแต่ปรากฏว่าซื้อลู่วิ่งค่ะวิ่งไม่ไหวเจ็บเข่า
ของไทยไม่ได้แล้วเออ อืม อืมอืม
ปวดเข่าสุดท้ายเข่าอักเสบต้องไปรักษาเกือบแสน
อื้อฮือ
เชื่อไหมพี่เพราะว่าอะไรน้ำหนักตัวมันเยอะไงพอน้ำหนักตัวมันเยอะๆเนี่ยมันไปลงที่เข่า
ค่ะ อาจะไปวิ่งเลยก็ไม่ได้อืม
ถูกต้องใช่ค่ะสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่มีอายุขนาดนั้นเนี่ยพอไปวิ่งมากๆเข่าร้าวนะคะน้าออยเองก็แบบสุดท้ายก็ต้องออกกำลังคือก็ยกเลิกการออกกำลังกายกลายเป็นราวตากผ้าแทนนะกับเครื่องวิ่งถูกไหมคะพี่สุดท้ายเนี่ยน้าก็แบบว่าไม่รู้จะทำยังไงฉันก็แบบระทมใจเหลือเกินคือ
อืม อืม ค่ะ
จนมาเจอออยออยก็เลยได้แนะนำตัวลามูแคร์เนี่ยให้น้าได้ทาน
ค่ะ
ซึ่งน้าเองเนี่ยพอได้มีโอกาสทานลามูแคร์ตัวนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าคือแรกๆเขาไม่เชื่อนะว่ามันจะลดได้แต่เขาบอกว่าขอแค่3กิโลเนี่ยเขาดีใจมากแล้ว
อืม
ขอแค่เขาลดลงก็พอ
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพอออยไปให้น้าทานน้ารู้สึกว่าเฮ้ยคือตัวนี้มันทำให้น้ำหนักน้าน้ำหนักเบาลงมาเยอะมาก
ค่ะ
ตั้งแต่อาทิตย์แรกอย่างที่ออยบอกไป
อืม
คือน้ำหนักน้าค่อยๆลดลงไปกิโลหนึ่ง2กิโลในอาทิตย์แรกจนภายใน1เดือนเนี่ยน้ำหนักน้าเนี่ยลดลงไปเยอะมากค่ะจนน้าตกใจโทรมาสั่งในชุดที่2 ในเดือนที่2เลยคือก็ทานไปปุ๊บน้ำหนักนะยิ่งเห็นผลหนักกว่าเดิมจนเป็นภาพนี้ค่ะคุณผู้ชมคือเปลี่ยนไปจริงๆ
อา ค่ะ
before and after ซึ่งหลายๆคนตกใจจนหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเพื่อนน้ามีแต่คนถามเยอะมากน้าเองก็เอาผลิตภัณฑ์นี้ไปให้เพื่อนทดลองจนทุกวันนี้จะกลายเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่แล้ว
อา อื
น้าเองก็แบบว่ามีความสุขนะคะสามีก็บอกว่าเอ้ยได้เหมือนภรรยาใหม่
ม ภรรยาใหม่อา
ดูเด็กลงแล้วเสื้อผ้าจากแบบไซส์ S ไซส์ M ที่เคยใส่อะค่ะจะเอาไปบริจาคแล้วเอากลับมาใส่ได้เหมือนเดิม
อา อา
สุดท้ายเสื้อผ้าตัวเก่าๆที่เคยใส่ไซส์ใหญ่ๆเอาไปบริจาคแทนนะคะก็ชีวิตเขาก็เปลี่ยนไปเยอะมากค่ะ
ค่ะคือตอนแรกเห็นรูปเนี่ยต้องเทียบเลยนะคนเดียวกันจริงหรือเปล่า
ค่ะ ถูกต้องใช่คนเดียวกันหรือเปล่าใช่
คือครึ่งหนึ่งเลยนะหายไปเลยทีนี้ต้องถามนิดหนึ่งว่าพอเราทานเงี้ยแล้วเราหยุดมันจะมีการโยโย่หรือมันจะเด้งกลับมาไหมคะ
ถูกต้องหายไปเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะคะเพราะว่าคำถามเนี้ยหลายคนถามเยอะมากตัวนี้ไม่
อา
yoyo effect ค่ะ
อืม
คุณทานแล้วคุณหยุดทานได้คุณลดน้ำหนักคุณพอใจแล้วคุณหยุดทานได้นะคะซึ่งตัวนี้เมื่อคุณหยุดทานแล้วคุณก็หันกลับมาใช้ชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมโดยการ
อา ค่ะ
เลือกทานนิดหนึ่งเช่นอาหารที่คุณแบบคิดว่ามันจะกลับมาทำให้คุณรู้สึกอ้วนกว่าเดิมคุณก็อาจจะลดให้มันเหลือน้อยลงเช่นข้าวขาหมูคุณอยากทานคุณก็ทานได้แต่ว่าคุณก็ลดให้มันน้อยลงเท่านั้นเองน้ำหนักคุณก็จะคงที่นะคะหรือวันไหนที่คุณบอกว่าเจอของมันวันนี้ฉันไปออกงาน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
คุณสามารถทานควบคู่ไปได้อีกครั้งนะคะไม่เป็นอะไรนะคะหรือว่าวันไหนที่คุณบอกว่าเอ้ยฉันก็แบบรู้สึกน้ำหนักเพิ่มขึ้นฉันก็ทานเพิ่มเติมได้นะคะ
อื ม ค่ะ อา
แน่นอนว่าตัวนี้คือหลายๆคนที่ทานไปแล้วนะคะประสบความสำเร็จแล้วก็เห็นผลกันเยอะมากนะคะอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้มีโอกาสลองด้วยดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็เลยอยากจะบอกคุณผู้ชมว่ามาที่รายการนี้เราก็มีราคาพิเศษมามอบให้ด้วยนะคะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย1เซตนี้คุณจะได้ไปเลย2กล่องทานได้1เดือนนะคะราคาอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ
3,600 บาท
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้พิเศษค่ะสำหรับ5นาทีนี้นะคะคุณจะได้ในราคาเพียงแค่ 2,690 และแถมเพิ่มให้ฟรีอีก 1 เซต
โอ้โฮ
ใน 5 นาทีนี้นะคะ
ค่ะ
ที่คุณกดเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ 1577 ไม่ลองไม่รู้ค่ะคุณผู้ชมคะกดเข้ามา
ค่ะ
1577 นะคะ คุณผู้ชมจะได้ไปเลย 2 เซตแบบนี้
อืม
ทานได้ 2 เดือน 4 กล่องนี้ถึงที่บ้านเลยนะคะ
ค่ะ
และ 30 สายค่ะ วันนี้ที่คุณโทรเข้ามา 1577 นะคะ คุณจะได้รับไปเลยอีก 1 กล่องด้วย อันนี้เราแถมเพิ่มให้อีกนะ
โอ้โฮ ค่ะ
คืออันนี้เป็นขนาดทดลองค่ะ คุณทานขนาดทดลองก่อน
ค่ะ
ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่ดีไม่เห็นผลเลยรู้สึกไม่โอเคเลย คุณโทรมาบอกกับเราได้ 1577 ตัวนี้เรากล้าการันตีแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะต้องบอกว่าทานได้ครึ่งเดือนนะคะถ้าเกิดคุณอยากจะลองทานเต็มเดือนคุณก็ทานที่กล่องใหญ่ได้เลยนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ทั้งหมดเนี่ยจากราคาทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ
ค่ะ
7,000 กว่าละ
อืม
วันนี้คุณซื้อในราคาแค่ 2,690 บาทค่ะ ทั้งเซตนี้บอกเลยว่ามันคุ้มจริงๆ
ค่ะ
คุณผู้ชม เพราะว่าเราไม่เคยให้ราคานี้ที่ไหนมาก่อน ลามูแคร์นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่คิดค้นขึ้นโดยคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการ และการลดน้ำหนักไม่ได้จ้างโรงงานการผลิตใดๆทั้งสิ้น ซึ่งเรามีการตรวจสอบนะคะสดใหม่ทุกเม็ดด้วย ดังนั้นเนี่ยมั่นใจได้กับผลิตภัณฑ์ของเราด้วยที่เป็นสมุนไพรออร์แกนิก ราคา 2,690 บาทนี้ 1577 นะคะ ไม่ลองไม่รู้จริงๆ
ค่ะ
ลองโทรเข้ามาดูนะคะ แล้ววันนี้คือจริงๆ แล้วนอกเหนือจากที่ออยทานเองนะทานแล้วนะคะ
อืม
ยังมีผู้ใช้อีกหลายๆ คนที่ทานผลิตภัณฑ์นี้ไป เราไปดูรูปกันดีกว่ามีใครกันบ้าง
ค่ะ
อย่างคนแรกเลยนะคะ ซึ่งคนนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าเป็นผู้ชายค่ะที่เป็นเพื่อนของเพื่อนนะคะอ้วนมากค่ะ
อืม
ก็ไม่เคยคิดว่าจะลดได้ ปรากฏว่าพอได้ทานลามูแคร์ไปในเดือนแรกน้ำหนักค่อยๆลดลง จนตอนหลังๆเนี่ยพอเริ่มมาทานลามูแคร์ในเซตที่ 2 ต่อเนี่ยน้ำหนักเขาหายไปเยอะมากคุณผู้ชม ซึ่งไม่น่าเชื่อแล้วระบบขับถ่ายเขาก็ดีด้วยนะคะ เปลี่ยนชีวิตจริง ๆ อีกหนึ่งคนค่ะ ซึ่งเป็นสาวที่แบบโอ้โหอ้วนฉุมากกับการที่แบบเป็นคุณแม่เหมือนกันนะคะคลอดลูกไป
อืม
2 คน น้ำหนักไม่เคยลดเลยเคยทานยาลดน้ำหนักมาแล้วทานอะไรหลายๆอย่างมาก็แล้วลองมาหลายวิธีก็แล้วไม่เห็นผลจริงๆ พอมาเจอลามูแคร์ค่ะ เขาได้ลองทานนะคะ ตามคำแนะนำของคุณหมอที่แนะนำไป เชื่อไหมว่าเปลี่ยนจากผู้หญิงที่เคยอ้วนกลายมาเป็นผู้หญิงที่หุ่นดีนะคะเข้ารูปใส่เสื้อผ้าง่ายมีความสุขชีวิตเหมือนกับมีแต่รอยยิ้มนะคะ
อืม ค่ะ อา
คนที่ 3 ค่ะ คนนี้คือเป็นคนที่กินจุกกินจิบเป็นเพื่อนออยเลย
ค่ะ
เจอกันทีไรนัดกินตลอดเลยแต่ก่อนหน้านี้ แต่ทุกวันนี้คือพอมาเจอออยผอมลงเปลี่ยนไป
อืม
เขาก็เลยลองมาทานลามูแคร์ปุ๊บเขาก็เลยแบบโอ้คือเขารู้สึกว่ามันดีขึ้นจริง
ค่ะ
ๆ จนเขาก็แนะนำให้กับคนที่บ้านได้ทานด้วย วันนี้เราอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าเรื่องของรูปร่างค่ะคุณผู้ชมค่ะเราสามารถเปลี่ยนกันได้ ต่อให้คุณอายุมาก 30-50 ไปแล้วเนี่ยนะคะ คุณยังสามารถทานลามูแคร์ได้ วันนี้เอาอย่างที่บอกไปว่าอยากให้คุณผู้ชมลองนะคะ ราคาแค่หลักพันเท่านั้นเอง วันนี้ 1 กล่องนะคะ หรือว่า2เขาเรียกว่า 1 เซต2 กล่องนี้ที่คุณผู้ชมจะได้ไปนะคะคอร์ส
ค่ะ
1 เดือน
อืม
ในราคา 3,600 บาท วันนี้ลดเหลือ 2,690 บาท และใน 5 นาทีนี้นะคะ คุณผู้ชมคะจะได้รับไปเลยทันทีอีก 1 เซตแบบนี้ค่ะเท่ากับว่าคุณผู้ชมจะได้ไปเลย 4 กล่องนะคะ ใน 2 เดือนนะคะ แน่นอนว่า เซตละ 30 เม็ดนะคะก็อันนี้คือจะทานได้ง่าย
ค่ะ
ๆเลย
อาทั้งหมดนี้คือทานได้2เดือนค่ะอืม
นะคะ ถูกต้องแล้วนะคะ แล้ววันนี้พิเศษโปรโมชั่นค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับ 5 นาทีนี้ที่คุณโทรเข้ามาแล้วได้ในราคาเพียงแค่ 2,690 ซื้อ 1 แถมอีก 1 เซตนะคะคุณผู้ชม
อา
วันนี้ 50 30 สายแรก เราแถมให้ฟรีอีก 1 กล่องด้วยนะคะ
ค่ะ
30 สายแรกตอนนี้คือ 1 กล่องเนี้ยเป็นขนาดทดลองมูลค่า 1,500 บาทแล้วนะคะคุณผู้ชมจะได้รับกลับบ้านไปด้วยนั่นเองนะคะซึ่งทั้งหมดเนี้ยราคา 1 2 3 4 และ 5 กล่องนี้
ค่ะ
2,690 บาทส่งตรงถึงที่บ้านคุณเลยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะคะเพียงแค่คุณโทรเข้ามาที่ 1577 ย้ำอีกครั้งนะคะ 1577 ทั้งหมดนี้คุณได้ไปเลยค่ะ 2,690 บาทอยากให้คุณลองจริงๆชีวิตคุณเปลี่ยนได้นะคะกับรูปร่างที่ดีแบบนี้นั่นเองกับผลิตภัณฑ์ลามูแคร์ค่ะ
ค่ะ ค่ะคือแพทก็เป็นคนหนึ่งที่เคยอ้วนเหมือนกันเพราะว่ามีลูกเราเข้าใจเลยว่าคนที่อ้วนแล้วแบบ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ช่วงพยายามลดน้ำหนักอ่ะมันทรมานอ่ะและการที่เราลดไม่ลงด้วยเราก็จะขาดความมั่นใจ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ไปเลยไม่อยากแต่งตัวไม่อยากทำอะไรนะคะแล้วก็เวลาคุณผู้หญิงบางคนไปเข้าคอร์สลดน้ำหนักโอ้โหคอร์สหนึ่ง
ค่ะ เสียแพงมากนะคะ
เป็นเกือบเป็นแสนนะคะเดี๋ยวนี้แล้วบางทีเนี่ยก็ไม่ได้ผลด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักอย่างที่คุณออยบอกนะคะ
ถูกต้องใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ
ลองดูเป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาติด้วยแล้วก็
ค่ะ
การันตีด้วยนะไม่ได้ผลคืนเงินอุ๊ยอันนี้ชอบมาก
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ลองดูก่อนได้ผลไม่ได้ผลยังไงโทรมาบอกเราด้วยนะคะเราจะได้บอกต่อกับคุณผู้ชมท่านอื่นๆให้ได้สวยงามหุ่นดีแบบคุณออยไม่น่าเชื่อจริงๆว่าเคยอ้วนมาก่อน
ค่ะ ใช่อันนี้ขออนุญาตโชว์หุ่นรูปร่างจริงนิดนึงนะคะเผื่อว่าหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะผอมจริงหรือเปล่าคืออ่ย่างเอวเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยคือยื่นอย่างนี้เลย
อ่า นี อ่า
ทุกวันนี้คือเนี่ยค่ะเอวลดลงไปเยอะมากอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะอย่างหน้าท้องแบบนี้คือนี่คือกินข้าวตามปกตินะคะ
ค่ะ คือแบนมากจริงๆคุณผู้ชม <laughs> คือ
ใช่แล้ว ขาคือชอบมากคือแต่ก่อนเนี่ยคือเป็นคนขาใหญ่
อืม
ใส่กางเกงแบบนี้ไม่ได้ค่ะมันปริ้นออกมาเป็นแบบตอนๆนะคะแต่ตอนนี้คือแบบสามารถที่เราจะใส่เข้ารูปได้สบายๆด้วยค่ะ
ค่ะ อ่า เอาเป็นว่าใครอยากสวยหุ่นดีแบบนี้แล้วก็ที่สำคัญนะคะไม่ได้แบบว่ามีเป็นสารที่มีอันตรายอะไรต่อสุขภาพเลยนะคะ
ใช่ค่ะปลอดภัย
ปลอดภัยแน่นอนลองโทรเข้ามานะคะแล้วก็เอาไปใช้ดูนะคะแล้วก็รับรองว่าแหมหุ่นดีๆแบบนี้นะคะจะไปอยู่กับคุณผู้ชมนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณออยนะคะที่มาบอกเล่าส่งต่อผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ให้กับคุณผู้ชมนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ก็หมดเวลาของห้องรับแขกแล้วนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่แล้วกลับมาพบกันในช่วงหน้าค่ะ